กันจำได้ว่ามันต้องใส่ตรงไหน สวัสดีครับวันนี้มาพบกับGUN 17 Channel ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามตรงนี้เลยชิปนี่สุดยอด แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อแจ้งเตือนเวลาพวกเราอัพคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆฮาๆจะได้มาดูกันนะ
นี่เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาจัดของครับ
มาจัดของใช่ไหม
มาเซ็ต
อันนี้ก็จะเป็นการแข่งใช่ไหม
ใช่
2 race ครับ
ของเลสเหมือนเดิม
2 race ครับ ไปเช็ครถก่อน
ดีนะดีนะ
นี่ครับลงมือ เป็นไง โอเคเปล่า
กำลังสแกนอยู่
กำลังสแกนอยู่
มองอะไรแขนมันยาวขึ้นแล้วต้องปรับแฮนด์ใหม่ ใช่เปล่าน้ำตาลเลยเปล่า
ไม่น่าเชื่อแค่เดือนเดียวจะเริ่มต่อแล้วนะไม่
ครับ
เยอะ
ไหนไงไหนลองไงได้รู้นะหนึ่งอัดอย่างนี้ถนัดไหมลูก
มันยังขี่ไม่ค่อยได้แขนมันสั้นถังมันยาว
แล้วว่า มันต้องถอยอีก
หรือต้องถอยอีกใช่ไหม
เนี่ยเอามาแล้ว
โอ้แต่ถ้าเกิดผ่านตัวนั้นมาแล้วให้ตัวที่ได้
ครับ
ต้องใส่อีกนิดนึงนะเนี่ย
250
อีกอันน่าจะต้อง
ใส่อีกประมาณสักเซนนึง
ใช่
ไม่
อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวมีชุดแบบนี้
อ๋อมันมีชุดอีกนะ
เดี๋ยวมันมีชุด
เออเดี๋ยวเอาชุดเข้าไป
เออ
<laughs> เป็นไง
หนักเท่าไหร่เนี่ย
ฉัน 33
สามสามสาม
โอ้โห KR พอดีเลยเนี่ย นะเดี๋ยวขี่ให้ลุงเก่งกว่าว่า
<laughs> ไปเปล่าไปกินกับลุงเปล่า ทางตรงทางตรง
NSR ไม่ทำให้ทำ KR
ทางตรง ทางตรง
หลังตรงเลยลูกอย่างนี้แหละ
<laughs>
เราเข้าแบบนี้ไม่ได้นะมัน อันนี้น่าจะไปได้น่าจะดีกว่าเดิมนะ
กำลังคิดอยู่ว่า
ครับ
เพราะว่าไม่ได้ไปจับไอ้ตัวนั้นมาแล้วนะ
แท่นมันไม่เท่ากัน
ครับ
เข้าไหมมันยังไงนะ
กำลังคิด ผมกำลัง อยู่ว่าไม่อันนี้มันแคบมาอันนี้มันกว้าง ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าสมมติ กว้างไปมันจะขี่ถนัดหรือเปล่าถ้าแคบไปมันจะขี่ถนัด
เอาข้าว
เนี่ย
ที่มันตอนนั้น
สมมติสนามฝนมันสไลด์มันก็จะติด
เออเห็นไหมแคบเกิน
มันต้องเข้า เนี่ยมันไม่เข้าผมเอาวัดจากนี้เลย อันนี้มันกว้าง
แต่รู้แต่ลุงหนึ่งวัดข้างล่าง
เป็นไงครับการเมื่อกี้ไปลองคล่อมรถแล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ครับ มันตัวผมเหมือนผมตัวใหญ่ขึ้นกันตัวใหญ่ขึ้น
เหมือนตัวสูงขึ้น
ใช่
ใช่ไหมแล้วรู้สึกว่ามันน่าจะขี่ถนัดขึ้นไหม
ใช่ ถนัดขึ้น
ก็คือตัวไอ้ NSF 250เนี่ยปัญหาของหนูคืออะไรคือ
คือ
ถังมันยาว
ถังมันยาวแต่ครั้งนั้นมันเกือบจะตึงแล้ว
ฮะ
แขนครั้งนั้นแขนมันจะตึงแล้วอันนี้มันแบบ
แขนมันเป็นไง คือถ้าให้ถนัดจริงๆอะแขนมันควรเป็นไงเป็นฉากใช่ไหม
มันคุมได้
ใช่ไหม เออ
ลงทางนี้เลยปะ
ใช่ไหมนี่ไปนู้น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  รู้ไหม ใช่ไหมลูก
ใช่
ก็ทำให้เรา น่าจะคุมรถได้
น่าจะคุมรถได้
ดีขึ้นเนาะเพราะว่าที่ขี่มาเนี่ยมันไม่ร้อยเลยใช่ไหม
ดีขึ้น ใช่
มันไม่100%เลย
ใช่
มันก็เลยทำให้ เราไม่สามารถที่จะไป fighting กับพี่ๆได้ใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้น่าจะ
น่าจะ
ดีขึ้น
ดีขึ้น
ว้า โอเค อ่ะเดี๋ยวเราเข้าสนามกันดีกว่า
มันจะได้ไม่รู้สึกคันจักรจี้
เราเดินมา ถึงโค้งไหนแล้วครับ
100 ล้านกิโลแล้ว
100 ล้านกิโลแล้ว ถึงโค้งไหนแล้ว
โค้งสาม
กำลังจะไปโค้ง 3
ยังไม่ถึงเลยดูดิ
ใช่ไหม
อีกยาวไกล
เดินไปเรื่อยๆวันนี้ก็ปกติหนูเพิ่งจะเคยปั่นจักรยานเนาะ
อันนี้เคยเดินครั้งแรก
แต่ว่าอันนี้เดิน เดี๋ยว การเดินมีประโยชน์ไงบอกเพื่อนๆพี่ๆดิ
นะ ได้เห็นลายเตะอะไร
ได้เห็นลายใช่ไหมเราเดินตามลายที่เราขี่มาเร็ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วระหว่างเดินกับปั่นจักรยานเดินดีกว่านะ
เดินดีกว่า
ถ้ามีเวลาใช่ไหม
อ่าฮะ กันก็จะเร่งประมาณแบบ
ตรงไหน
แป๊บเดียวไกลไกลสนามไกล มันจะไหลไวรถ มันจะเร่งยากมันก็จะไป นั่งอยู่นี่
ไงสนุกไหม
สนุกแต่มืด
เดินกับพ่อ
แล้ว
เดินเพื่อนนี่ถึงโค้งไหนแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงสี่เลย
<laughs> ยังไม่ถึง4เลยสนามมีทั้งหมดกี่โค้ง
หมดเลยชื่อสองโค้ง
12โค้ง
แป๊บนึง
แล้วดู ฮะ
ขอดมหน่อยได้ไหมกินอะไร
ได้ ดมสนามอ่ะดมไหมดมไหมดมไหมให้ได้กินยัง
ต้นเป็นการจำกลิ่นฝนกับกลิ่นน้ำเปล่าๆได้
เช็ค
กันเป็นหมา
การเป็นหมา
กันดมกลิ่นได้หมด เมื่อกี้น้ำเขา
ยังไงนะยังไงนะ
กันดึงแฮนด์ลง เวลาเข้าโค้งสี่อ่ะกันยกลึกตึ้ง
อืม อืม
ตึ้งแล้วพอกันกำลังจะเร่งไปปุ๊บ มันโน้มตัวลงไปเยอะใช่ไหมแล้วพอ
อืม
มันมีนี่ปุ๊บจุกมันจะเป็นแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าไอเนี่ยเหรอ
เข้าโค้งไปมันโค้งสี่มันจะมีนิดนึงอ่ะ
ชิดนิดนึงตรงไหนวะ
เป็นเพราะอะไรบางมันจะเป็นบางรอบเข้าโค้ง โค้งนั้น
กันสะบัดมันอ่อนไปหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ากันดึงแฮนด์ลงไปอ่ะ มันก็ปุ๊บ
อ๋อไม่ใช่ แฮนด์มันแคบ
อ่ะ
แฮนด์มันหนีบดิถูกป่ะพอแฮนด์มันหนีบอะแขนเราไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้ด้วยพอแฮนด์มันแคบอะ ถูกป่ะ
อือฮึ
พอแฮนด์มันแคบแขนหนูจะเป็นเงี้ยในรูปอะหนีบอยู่ท่าเนี้ย คือเราไม่ได้ตั้งใจจะหนีบหรอกแต่ว่าแขนแฮนด์อะมันแคบ
เหมือนจักรยานเนี่ยสมัยก่อนที่เขาอย่างเงี้ยปั่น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 
อืม อืม
ว้าวว้าวว้าว
เป็นไงครับ
ครับ
ตอนนี้เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วครับ กี่กิโลแล้วฮะ
2 กิโลแล้วมั้ง
2 กิโลแล้วมั้ง
น่าจะถึงแล้ว
<laughs> ยกนิ้วเยี่ยม สู้ไหมตู้
จู้ ใกล้ดาว ดาวที่เป็นแสงสว่างอะทำไมเขาไม่เก็บมาด้วยทั้งที่มันใกล้กับดาว
ไม่ใช่ลูกมันไม่ใช่เป็นแสงสว่าง มันเป็นกลุ่มก๊าซ รวมกันแล้วพอเรามองจากไกลๆเนี่ยมันก็เลยเห็นเป็นแสง
นั่นแหละ
เป็นเขาเรียกดาวฤกษ์
นั่นแหละออกไปแล้วก็เอาขวดโหลมาขวดอันปึ๊กไปแล้วก็พอถึงรถปุ๊บเอามาใส่น้ำปุ๊บ
เดี๋ยว
เทใส่น้ำแล้ว
เราเอาเรื่องของสนามเราก่อนดีกว่ามั้ง <laughs> เอาโค้งอะไรแล้วครับ
เจ็ดแล้ว
เสร็จแล้ว <laughs> เผื่อเพื่อนๆมาขี่ใช่ไหม
เดี๋ยว พอเสร็จปุ๊บเราก็เดินลัดไปนู่นเลย
<laughs>
พี่ๆวันนี้ผมมาเดินสนามสนุกไหมอ่ะได้ความรู้ไปด้วย
<laughs> โอเคแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นการซ้อมเนาะมี4 practice นะ
ใช่
โอเคคิดว่าจะทำผลงานเป็นไงบ้างสนามนี้
ดี น่าจะดีครับ
ชัวร์ เนื่องจากโดยสภาพร่างกายที่
ใช่
สูงขึ้นนิดนึง
สูงขึ้น
ใช่ไหมครับ
สูงขึ้น
โอเคนี่วันนี้เราก็เดินมาถึงโค้ง12แล้วนะโอเค
ลัดไปลัดมา
ไปลัดมา <laughs> โอเคคิดว่าการเดินสนามครั้งแรกนี้มีประโยชน์ไหม
มีประโยชน์มากๆทุกคนได้ความรู้ด้วย
ลุงนี้เดิน ตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าก็ไม่มีเวลาได้แล้วนะ
ตอนนั้นไม่มีเวลาเรามาช้าด้วยแหละ
โอเค ก็บอกพี่ๆถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องกันด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครั
บ๊ายบายเดินกลับกันเถอะไปเลย
บไป วิ่ง
เดินกลับกันเถอะ
<laughs>